เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาตั้งกระทู้กันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับ Cameraman ไม้ดูดส้วมของเรานะฮะ หรือว่าพี่คิริโตะของเรานั่นเองนะครับ ล่าสุดผมได้ลงคลิป Skibidi Toilet Titan Cameraman กับ Titan Speakerman นะฮะ วี เอส กันนะครับผม แล้วใน EP นั้นนะครับ ก็ทำให้ Cameraman ไม้ดูดส้วมของเรานั้นเสียชีวิตไปนะครับ ทีนี้ก็จะเกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าสรุปแล้วเจ้า Cameraman คิริโตะของเรานี้ได้เสียชีวิตจริงหรือเปล่านะฮะก็จะมีคอมเมนต์คุณผู้ชมนั้นคอมเมนต์เข้ามามากมาย เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์คอมเมนต์ของแต่ละคนกันครับว่ามีความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เอาคอมเมนต์แรกเลยแล้วกันนะครับ ขนาด Titan Speakerman อัปเกรดมาแล้วเนี่ยยังสู้กับพี่ Titan Cameraman ของเรายังไม่ได้เลย ก็ยังเป็นกระสอบทรายเหมือนเดิมเหมือน Titan ที วี Man อีกนะ เออสำหรับคอมเมนต์นี้ก็จริงนะฮะ Titan Speakerman นี้อัปเกรดมาแล้วยังสู้ Titan Cameraman ไม่ได้ อารมณ์เหมือนว่าโดน Titan ที วี Man กระทืบเหมือนอย่างเก่านะครับผม เออ มันก็จริงนะฮะ <laughs> อ่ะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับผม Titan Cameraman จะถูกลุม Titan Cameraman จะถูกลุมจากฝั่งโถส้วมอย่างน้อยสองตัว และเจ็บหนักไม่ต่างจาก Titan ที วี Man และอาจมีเซอร์ไพรส์ไม่จากฝั่งคาเมล่าก็ฝั่ง ที วี Man เออ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เรียบเรียงคำพูดแป๊บหนึ่ง Titan Cameraman เนี่ยจะถูกฝั่งของ Skibidi Toilet ลุมใช่ไหมสองตัว แล้วก็เจ็บหนักไม่ต่างจาก Titan ที วี Man เลย อ่า แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์จากฝั่งคาเมล่าของฝั่ง ที วี Man เออ เออฮะ <laughs> โอเค ผ่านก่อนนะ เอาละฮะ ต่อไปครับ คอมเมนต์นี้ ต่อไปนี้นับว่า Titan Speakerman นั้นเป็นตัวร้ายแทน G-Man แล้วกัน เออ อันนี้ความคิดเห็นนี้ อันนี้ เออ ใช่ครับ ถูกใจเลย ความคิดเห็นนี้ใช้ได้ใช้ได้ คิริโตะสามารถโดน ซ่อมได้ ซ่อมได้ อ๋อ ซ่อมได้ โอเคครับผม ซ่อมได้ โอเคนะ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้ครับผมที่คิริโตะของเราสามารถซ่อมได้นะ พี่คิริโตะอาจยุงไม่ตาย อาจยุงไม่ตาย อาจยังไม่ตายนะฮะ อ่า ผมแก้ให้ พี่คิริโตะของเราอาจยังไม่ตาย เพราะหัวของเขานั้น ยังปกติอยู่ พวก Cameraman จะหัวขาดตาย อ่า เพราะปกติแล้วพวก Cameraman จะหัวขาดตาย อ่า ประมาณนี้ แต่นี่เขามาคอมเมนต์ของคนนี้นะครับ ก็จะมีมาตอบด้วยนะฮะ เขาจะบอกว่าแต่ไฟสีฟ้าตรงหัวคิริโตะมันยังมันดับไปแล้วนะ อ่า แล้วเขาก็ตอบคอมเมนต์ไปว่า เออ ไม่ได้สังเกต แต่ว่าคุณ DaFuqBoom เขาให้รอดไหมอ่ะ นั่นสิ <laughs> ให้รอดไหมอ่ะ <laughs> ไม่รู้สิ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็ต่อมาครับ ผมว่าคีคิริโตะยังไม่ตายนะครับ เพราะเนื่องจากแกจะเป็นพระเอกในซีรีส์นี้อยู่แล้ว หรืออาจจะได้รับการอัปเกรด ด้วยความเร็วของกิจ Skibidi Toilet ก็เป็นได้นะ อ่า คงจะแข็งแกร่งแน่นอน อ่า แล้วก็มีวงเล็บด้วยนะ บางที Black Camera Woman วงเล็บนางเอกเนี่ย อาจจะชอบหรือว่าถูกใจ จนจุ๊บแก้มของเขาไปทีนึงก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะฮะวิเคราะห์กันมามากมายเลย อ่ะต่อมาครับ ก็ให้พี่แกนั้นได้รับการอัปเกรดเอาเทคโนโลยีของกิจ Skibidi Toilet มาใส่ให้พี่แกนะ ผมว่าน่าจะแข็งแกร่งแน่นอนครับอ่าก็เป็นไปได้ครับผม แต่ดูแล้ว มันจะออกมาในรูปแบบไหนเหรอ อ่า Cameraman ที่มีเจ็ต แล้วจากเปลี่ยนจากเจ็ต เป็นกิจ Skibidi Toilet มันจะพุ่งยังไงฮะทุกคน <laughs> มันจะไปยังไงผมยังนึกไม่ออกเลยนะ ก็คอมเมนต์กันมาแล้วกัน <laughs> พี่ถ้าไม่ตายอ่ะอันนี้คืออะไร อันนี้ผ่านแล้วก่อนแล้วกันนะ แล้วก็มีคนบอกว่าลาก่อนคิริโตะอ่าบางคนก็บอกว่าลิฟไปเลยนะ ตายไปแล้วอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะในคอมเมนต์นี้เพราะว่ามันไม่ได้มีใครคอมเมนต์อะไรมามากมายให้ผมได้อ่านแล้วก็วิเคราะห์ได้สรุปอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นว่าคลิปที่ผมลงไปนี้นะ อี พี นี้นะ ถ้าคุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์วิเคราะห์มานะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมาอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคน แล้วก็มาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่าความเป็นไปได้เป็นไปได้ไหมหรือเป็นไปไม่ได้ หรือจะมีการอัปเกรดมากน้อยเพียงใดนะครับผมสำหรับ Titan อ่า Cameraman Titan Speakerman G-man Skibidi Toilet แล้วก็อ่า Cameraman ไม้ดูดส้วมหรือพี่คิริโตะของเราเนี่ยนะฮะหรือแม้หรือแม้กระทั่ง Titan ที วี Man จะกลับมาไหมจะกลับมาพร้อมกับการอัปเกรดใหม่หรือเปล่า หรือจะมาในรูปแบบดั้งเดิม หรือจะไม่มาเลย แต่ผมว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่ Titan ที วี Man จะไม่กลับมาเลยนะฮะ น่าจะกลับมาฮะ แต่กลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้นี่แหละ <laughs> นั่นคือปัญหา ตอนนี้เราก็ต้องรอให้ ที วี Woman ของเรานะครับ กับ Camera Woman นะครับ มาช่วยเหลือกันนะสองคนนี้นะครับ ช่วยเหลือกันแบบแทงคนละมุบคนละหมับกับฝั่ง Skibidi Toilet นะครับ แต่ว่า สองตัวนี้ไม่รู้ว่าจะโผล่มาอีก อี พี ไหนเหมือนกันนะครับสำหรับไอ้ Camera Woman กับ ที วี Woman นั่นเองนะครับ ที่เหลือ Skibidi ตัวใหญ่ๆนั้น ตั้งแต่ อี พี ที่สี่สิบสี่ นะครับ ที่มีแต่ตัวใหม่ๆเขาเพิ่มเข้ามาที่ตัวใหญ่ๆนะทั้งหลายแหล่นะครับไอ้พวกตัวไก่องไก่แอนอะไรพวกเนี้ยก็โดนเล่นงานไปหมดทุก อี พี เลยนะครับผม แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ Skibidi พวกนั้นจะกลับมาอีกหรือเปล่าหรือว่าตายแล้วตายเลยอะไรพวกนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับอ่าแมงมุม Skibidi Toilet ที่ใส่แว่นตาตัวนั้นก็โดน Titan ที วี Man เล่นไปนะครับผม แล้วก็ อี พี ที่ สี่สิบห้า นะฮะอ๋อสี่สิบห้า ไม่มีสิ อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ อี พี ที่ สี่สิบหก นี่จะเป็น Welcome Skibidi Toilet นั่นก็ตายไปถาวรยาวไปเลย แล้วก็ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด อ่า Skibidi เครื่องจักรกลที่เป็นแขนไปเรื่อยนะครับ ก็โดน Titan ที วี Man ของเรานั้นต่อยหัวขมำตามพื้นดินไปหายไปแล้วถาวรนะครับผม แล้วก็อ่าตัวไหนอีก แล้วก็ตัว อี พี ที่ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด นี้เป็นการเปิดตัวใหม่นะฮะ แต่ว่าไม่ตายนะครับ เขาไปตายใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ เพราะว่าโดน ที วี Woman นะครับ จัดการไปในที่สุดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบ นี้มีตัวใหม่เปิดตัวเข้ามาถึง สาม ตัวเลยนะครับผม เป็นตัว ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถูกปลิดชีพไปใน อี พี นั้นทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับผมด้วยฝีมือของ Titan Cameraman นั่นเองนะฮะ และ อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นั้นนะครับก็โดนอีกเหมือนกันครับผมตัวใหม่อีกเช่นกันครับรู้สึกว่าพวกนี้จะมาแล้วก็ตายไปทุก อี พี เลยนะครับผมตัวใหม่มาปุ๊บแล้วก็ตายไปตัวใหม่มาตายไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Skibidi Toilet ที่มาล่ามามาใหม่ๆล่าสุดนี้นะครับจะไม่มีการซ้ำหน้าเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้จะปีแบบ Skibidi Toilet หน้าตาแปลกใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอนาคตนั้นคุณ DaFuqBoom จะผลิตหน้าตา Skibidi ออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะฮะตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะและตอนนี้เราก็คิดว่า Titan Cameraman ของเรานั้นไม่สามารถที่จะช่วย Titan Speakerman ได้แล้วนะครับตอนนี้ยากหน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่าไอ้รถถังของ Cameraman นั้นตายไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ตั้งแต่ อี พี มาเรื่อยๆนะฮะแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับซีรีส์ Skibidi Toilet ต่อไปนี้นะครับว่าแนวโน้มการช่วยเหลือไททันจะเป็นไปได้ไหมหรือเป็นไปไม่ได้เลย หรือจะมีตัวอะไรเกิดขึ้นเข้ามาใหม่บ้างหรือไม่มีนะฮะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแล้วสำหรับขี้คิริโตะนะครับเป็นข้อมูลที่ผมอยากรู้มากที่สุดแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นนะครับว่าสำหรับ Cameraman คิริโตะของเรานี้จะกลับมาอีกหรือเปล่านั่นเองนะฮะ อันนี้เอาใจช่วยกันเลยนะครับต้องลุ้นกันเลยว่า Cameraman คิริโตะของเรานั้นจะกลับมาอีกหรือเปล่าถ้ากลับมานี่เป็นอะไรที่แบบ ว้าวมากครับทุกคนและกลับมาครั้งนี้ของเขานั้นผมคิดว่าน่าจะโหดกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าเขานั้นเป็นฮีโร่ตั้งแต่ อี พี ที่อ่าสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดอ่าห้าสิบนะครับ ท้าย อี พี ห้าสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ห้าสิบ สองแล้วก็ห้าสิบสามนั่นเองนะครับที่เขาโผล่ออกมานะฮะพร้อมกับการถืออ่าอ่า plunger นะครับไม้ดูดส้วมของเราคู่คู่กันสองอันนะฮะส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะได้เห็น Cameraman ไม้ดูดส้วมของเรานั้นมีแค่อันเดียวนะครับซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะมามีบทบาทใน อี พี ที่สี่สิบแปด นี้นะครับเราก็เลยถือกำเนิดใน อี พี ที่สี่สิบแปด แล้วกันนะครับเป็นเป็นตัวพระเอกของเรานะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะว่าเขาจะกลับมาได้ไหมนะฮะถ้าเขากลับมาได้นี่ เป็นอะไรที่มันในซีรีส์นี้ต่อไปแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมก็มาพูดถึง Cameraman ไม้ดูดส้วมนะครับแล้วก็วิวัฒนาการของ Skibidi Toilet นะครับที่ เกิดขึ้นมาแบบตอนนี้รู้สึกว่าจะสนุกสนานนะครับตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ประทับใจกันไม่น้อยเลยนะครับสำหรับ คุณ DaFuqBoom ที่ได้ผลิตซีรีส์นี้ออกมานะฮะเอาละครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมวิเคราะห์กันนะครับว่าต่อไปนี้นะครับว่าซีรีส์ของ Skibidi Toilet นะฮะจะมี Cameraman ไม้ดูดส้วมของเรากลับมาอีกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีคนครับบ๊ายบายครับ